สวัสดีค่ะ มาทำกับข้าวให้ดูวันนี้จะมาทำข้าวผัดปลาทูน่ากิมจินะคะ อันนี้เป็นปลาทูน่านะคะ เราใช้ชนิดที่เขาแช่น้ำมันนะคะ ถ้าใช้ชนิดเค็มมันก็ผัดออกมามันก็จะเค็มนะคะ อันนี้แบบแช่น้ำมันนะคะ อันนี้นะคะ ปลาทูน่า1กระป๋องจ้า กิมจินะคะ นี่คือกิมจิกระป๋องจ้า เราจะใส่ขิงเข้าไปด้วยนิดนึงนะคะ อันนี้ขิงจ้ะ ขิงสับนะคะ มีหอมใหญ่ หอมใหญ่ มีต้นหอมนะคะสำหรับโรยนะคะ มีไข่1ฟอง มีข้าวสวยจ้าเรามาทำกันเลยนะคะ ผัดข้าวกับไข่ก่อนนะคะ โอเค ใส่ไข่ลงไป ผัดข้าวกับไข่ก่อนจ้ะ ใส่ข้าวลงไปนะคะ ผัดข้าวกับไข่ก่อนจ้า ตักขึ้นก่อนจ้า ใส่น้ำมันไปนิดนึง ใส่น้ำมันนิดเดียว ตามด้วยหอมใหญ่ ใส่กิมจิเข้าไปจ้ะ ใส่กิมจิเข้าไปนะคะ ใส่ข้าวเข้าไป ตามด้วยปลาทูน่า ใส่ปลาทูน่าเข้าไป ใส่ขิงสับนิดนึง ใส่ขิงสับด้วยนะคะ พริกไทย น้ำมันหอย1ช้อน ซีอิ๊วญี่ปุ่น ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ น้ำมันงานิดนึง ต้นหอมซอย ผัดเลยจ้ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า ชิมดูก่อนนะคะ อร่อย อร่อยมาก ไม่ต้องเติมอะไรละ อร่อยมาก อร่อยพอดีแล้วจ้ะ ตักใส่จานเลยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้ะ ง่ายๆ นะคะ ข้าวผัดปลาทูน่ากิมจิจ้า ทำกินง่ายๆ นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ